โอเค คลิปนี้ผมจะมาทดสอบ ความโหดบอสใหม่นะบอสอีเวนต์ แล้วแนวทางการสู้มัน เอาง่ายๆที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นนับจังหวะคำรามคำรามครั้งหนึ่ง มันใช้เวลา 10 วิก่อนที่จะคำรามอีกครั้ง แค่นั้น จุ่ม ไปแล้วนะ นับในใจก็ได้ ตรงนี้ผมหาบอสเลย ปึ๊บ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  รอนะครับ ให้มันคำรามก่อน โอเค ตอนนี้เทรดได้ หนี รีโหลด ถ้าประหยัดสปรินต์ก็วิ่งให้มันติดผี ใช้สเต็ปเดียวกันทุกบอส จบแล้วหนึ่งตัว โดนไปเท่าไหร่ มันไป8 damage นะ น่าจะโดนไฟลวก